ละมาบัดนี้ยามมีฝนสั่งฟ้าเอิ่นลาหมู่เด้อฝูงป่า เขาอยู่หน้ากะจีเขียวกองใบ ยามลมตอง ละน้ำเต็มนาป่ามันมอนมอนซ้อนขึ้นมันมวน เราฟังเสียงฟ้าห้องหวนคือศิลาจากแล้วว่าปีหน้าจังพบกันเฮ้ย ละทงอีสานยามนี้นั้นเห็นแล้วมวนชวนลงไหล ยืนกันแท้แนมไกลไกล นกไก่นาพลา ลอน ละเบิงพุ่นแม่พยาสาเพื่อลงตอนไปดักป่าบ่อนาลุม เขาแต่ก่อเขียวชุ่มคุ้มเสียงปลาเข่งเดีดบอนปลาซิวน้อยกะแหงลาย ละคิดฮอดเด้ คิดฮอดน้องและอายผู้ไกลถิ่นดินอีสาน ไปทำงานอยู่เมืองไกล อยู่จังได้ นอทางพูน ละข่าวทีวีสั่งมาวนมีหลายซุ้มบุญหลายฝ่าย ละคันลำบากอยู่เมืองใหญ่กลับอีสานบ้านเขา มากินข้าวแม่นใบป่า ละอยู่บันไดน้อยแผ่นลาสิสุขทอดอกเงินเฮา ย่ำใจเหงาไอ้คืนหน้าจำปนป่ากะสุกล้น ชีวิตคนของไทยบ้านคนอีสานเว้ากันง่าย มาเบิ่งเด้ อย่ำตะเว้นคอยบายก่อเขาเขียวแดดตองโอ้ยมองแล้วก็แห่งงาม ละฝูงปลาตื่นเต้นน้ำกันแท้กิ่วที่เบือนหนี ปลาคอตีเบือนตกหลุมพ่อใหญ่สาเปิ้นดักไว้ และแถวหน้าเทิงหน้าไตแนมไปใส่น้ำล้นดี เสียได้ดี ปลาลูกคอกปลาลงลีเสียงพะลุงแม่ป่าเพิ่นถามทวงแม่นข้าวคลาว ละถามเขาถึงลูกเต้าเสียมาบอกออกพรรษา ฝากเงินไม้พ่อปุ๋ย แน่บ่นอลูกชายโตน เราน้อยบ่โดนเสียงกองแรงนะคู่เจ้าดังมากองหวนหวน เราฟังแล้วมาสร้างมวนคือดนตรีกลมทุง ไปฟัง แล้วแห่งสะออน เลียนอคำคาก่อนท้องถิ่นดินอีสานเป็นวิมานของคนจน แม่นั่งโพนกระสุก ลาม ระยะฝนไปลงน้ำไหลลงซอไก่ก้อนลี กลับมาเด้อน้องพี่ แต่งชุดสีโน โกโก มาเดินพาย ไม้ทุ่งนา เด้อคนขาย เด้อ เด้อแฟนเด้อ